สำหรับชาวราศีเมษนะครับ มาดูกันนะสิ่งที่ต้องระวังในเดือนตุลานี้นะครับจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับมาดูเรื่องแรกโอ้โหนะ แหมเห็นหน้ายิ้มยิ้มหงิมหงิมนะครับคนเราเนี่ยนะเขาเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจนะชาวราศีเมษก็ต้องเตรียมตัวไว้สักนิดหนึ่งนะครับคนที่ว่าแหม หวังดีประสงค์ร้ายเราพูดกันอย่างนี้ดีกว่านะครับ ไม่ว่าคนที่จะทำธุรกิจนะไม่ว่าจะในเรื่องหมู่เพื่อนฝูงนะหรือว่าคุณเองเนี่ยนะอยู่ในช่วงไหนๆก็แล้วแต่ดังนั้นเนี่ยต้องระวังเรื่องคนเอาไว้ให้ดีนะครับแล้วก็เรื่องผลประโยชน์นะว่ากันอย่างนั้นเนาะสำหรับชาวราศีเมษเรื่องแรกนะครับเรื่องถัดไปนะเรื่องถัดไปก็พูดถึงอะไรนะเขาพูดถึงในเรื่องของ การมโนนะชอบคิดไปเองนะครับนะหรือว่าการเข้าข้างตัวเองนะบางทีคุณเองอาจจะรู้สึกเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่เกิดหรอกบางทีเนี่ยไอ้เรื่องร้ายๆอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยต้องเตรียมรับมือนะครับหรือว่าเตรียมพร้อมรับนะเหตุการณ์ต่างๆนะครับให้ดีนะครับเขาเรียกว่าจะเรียกว่ามีสติในทุกการใช้ชีวิตเนี่ยนะแค่นั้นนะผมว่า ชาวราศีเมษก็จะนะอยู่รอดปลอดภัยนะครับในช่วงเดือนตุลานี้นะครับ ไปกันต่อสุดท้ายท้ายสุดเขาบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยนะมันจะมีเรื่องเข้ามาให้มันพัวพันจิตพัวพันใจนะครับหรืออาจจะทำให้เรารู้สึกโหหนักใจนะถ้าไพ่ใบนี้มันขึ้นมาเนี่ยผมมองว่ามันเป็นปัญหาที่ พันใจเรานะหรือว่าเป็นปัญหาที่มันเสียดแทงจิตใจเรานะก็ดังนั้นเนี่ยก็ทำจิตใจให้เข้มแข็งนะแข็งแกร่งซะหน่อยนะครับเพื่อพร้อมรับมือกับปัญหาต่างๆที่มันแวะเวียนเข้ามาหาเรานะครับ ไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษทุกท่านนะครับนะให้เจอแต่เรื่องดีๆนะครับเจอแต่เรื่องเฮงๆรวยๆนะครับไงขอบคุณที่แวะเวียนมารับชมคลิปนะครับ